ราศีใดจะมีโชคในวันที่สองพฤษภาคมนี้ ราศีใดมีเลขนำโชคเป็นเลขอะไรกันบ้างนะครับคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับอาจารย์โจรวยลูกเดียววันนี้ครับเราจะมีเลขเด็ดประจำสิบสองราศีนะครับแล้วก็การวิเคราะห์เจาะลึกทั้งสิบสองราศีครับว่าลัคนาราศีไหนจะมีโชคในวันที่สองพฤษภาคมนี้ครับกับดวงโชคดีทวีคูณนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยเหมือนเดิมครับเป็นประจำครับกับไพ่พระราหูนะครับที่จะมาไขความลับทั้งสิบสองราศีนะครับนี่คือการคาดการณ์นะครับนี่คือการคาดการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไปกันเลยครับราศีเมษครับราศีเมษเป็นดวงที่เรื่องของโชคลาภไม่เด่นชัดนะครับลองดูแล้วกันนะครับเลขนำโชคคือเลขหก เจ็ด ห้า สี่ครับหก เจ็ด ห้า สี่ สองคือเลขนำโชคของลัคนาราศีเมษครับราศีพฤษภครับโดดเด่นในเรื่องของการทำงานการทำมาหากินมากกว่านะครับแต่ไม่ปิดกั้นครับเลขนำโชคก็คือเลขห้า สาม สี่ เก้า สองครับห้า สาม สี่ เก้า สองครับพฤษภครับต่อไปคือเมถุนครับเมถุนมีเกณฑ์ไหมอาจจะมีโชคนะครับอาจจะโดดเด่นในเรื่องของการเสี่ยงโชคการทำงานในช่วงนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับเมถุนครับเลขนำโชคคือหนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้าครับต่อไปครับคือชาวลัคนาราศีกรกฎครับกรกฎมันทำบุญทำทานนะฮะเลขนำโชคคือเลขสาม สี่ เก้า แปด เจ็ดครับสี่ สาม เก้า แปด เจ็ดนะครับต่อไปครับลัคนาราศีสิงห์ครับสิงห์โดดเด่นในเรื่องของการทำงานมากกว่าเช่นเดียวกันครับเลขนำโชคคือหนึ่ง เก้า ห้า สี่ครับหนึ่ง เก้า ห้า สี่ สองครับต่อไปครับคือชาวลัคนาราศีกันครับกันโดดเด่นไหมมีโอกาสนะครับเลขนำโชคก็คือเลขสี่ สอง หนึ่ง ห้า เก้าครับสี่ สอง หนึ่ง ห้า เก้าครับต่อไปครับเป็นลัคนาราศีตุลครับต้องหมั่นขอพรไหว้พระจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับเลขนำโชคหนึ่ง ห้า สี่ สองครับหนึ่ง ห้า สี่ สองครับไปกันต่อนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกครับพิจิกครับมีโชคจากบ้านเลขที่ครับหนึ่ง สี่ ห้า สอง เก้าครับหนึ่ง สี่ ห้า สอง เก้านะครับพิจิกครับต่อไปครับชาวลัคนาราศีธนูครับธนูมาจากทะเบียนรถนะฮะหนึ่ง เก้า ห้า หกครับหนึ่ง เก้า ห้า หก เจ็ดครับธนูต่อไปครับคือลัคนาราศีมังกรครับมังกรต้องขอพรไหว้พระมีโชคจากความฝันหนึ่ง เก้า สาม แปด สองครับมังกรครับหนึ่ง เก้า สาม แปด สองครับต่อไปครับคือชาวลัคนาราศีกุมครับกุมก็มีโอกาสไหมต้องลุ้นกันนะครับเดี๋ยวมาฟังช่วงจัดอันดับนะฮะหนึ่ง เก้า สี่ ห้า หกครับหนึ่ง เก้า สี่ ห้า หกครับต่อไปครับมีนมีนมีโอกาสไหมมีนมีโอกาสนะครับเลขนำโชคคือหนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้าครับหนึ่ง ห้าสี่สองเก้า ครับนี่คือเลขนำโชคสำหรับ สิบสอง ราศีนะครับเอาละฮะมาจัดอันดับนะครับสิบสอง ราศีนะครับมาคัดกันฮะเหลือหกลัคนาราศีครับว่าหกราศีไหนจะมีโชคครับหนึ่งเลยลัคนาราศีมีนสองครับลัคนาราศีเมถุนสามครับลัคนาราศีกันอันดับสี่ครับลัคนาราศีพิจิกครับอันดับห้าลัคนาราศีมังกรครับอันดับหกครับลัคนาราศีกรกฎครับและนี่คือหกลัคนาราศีที่อาจจะรับเงินทรัพย์ได้เงินก้อนโตในวันที่สองมีโชคมีชัยในวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดทุกช่องทางติ๊กตง TikTok ไลน์เลยฝากเอาไว้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่กับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยวันนี้ลาไปก่อนขอให้โชคดีรับทรัพย์ร่ำรวยสวัสดีครับบ๊ายบายครับ